สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดู พลายสีดอค้ำนะครับ ที่คุณตาทิงเลี้ยง วันนี้ก็ เจ้าของก็มาดูนะครับ ว่าพลายสีดอค้ำเป็นยังไงบ้าง หลังจากไม่ได้มาดูหลายปีเลย
เจ้าของช้างเขามาดูช้าง
นั่นไงคุณตาทิงสวัสดีครับคุณตาทิง
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ FC ทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ช่วยฝากช่อง พลายสีดอคำด้วยนะครับ
ครับ
ก็ได้ค่ายาค่าอะไรซื้อให้เขากินครับ
ครับ
พวกควาน ตาเนี่ยก็เลี้ยงให้หลานเฉยๆเลี้ยง ดูแลให้หลาน
ครับ
พอหลานมันก็ท้องแก่อย่างนี้แล้ว
ครับคุณผู้หญิงนะครับเป็นเจ้าของช้างครับ
ครับเจ้าของช้าง
ครับ
สวัสดีค่ะ
แท้ๆเลยครับ
สวัสดีครับ
นี่เจ้าของแท้ๆเลยครับ
เว้าเลยจะป้องเลย
โอ้
ไอ้ตาก็ เว้าว่าอับยายตาอยู่
เราบรรยายไปแล้ว
ใกล้ๆกับเว้าอ่ะ
นี่เจ้าของช้างแท้ๆ
วันนี้ก็ได้มาดู ความเป็นอยู่
สมบูรณ์กว่าเก่าเยอะเลย
ครับสมบูรณ์เยอะครับไม่ผอมนะครับอ้วนนะครับ ว่า
ดูเนื้อกันนะดำ
สีดอค้ำก็เป็นช้างหัวใหญ่ตัวเล็ก เวลาถ่ายออกไปมันก็จะดูผอมๆนิดนึงแต่เขาไม่ผอมนะครับอ้วน
ดูตรงนี้เขาเต็มหมดนะครับนี่
ครับ อาหารมีเยอะแยะเลยนะครับคุณตาไปหามาครับคุณแม่ FC แม่ FC หลายๆท่านช่วยบริจาคมา ก็มีหญ้า มีอ้อยมีสับปะรดนะครับ นี่คือเป็นของ พลายค้ำนะครับตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ได้หลายวันอยู่ คุณแม่ FC หลายๆท่านบอกว่า พลายค้ำผอมไม่ผอมนะครับ ถือว่าอ้วนอยู่นะครับ
อยู่พัทยายังไม่อ้วนขนาดนี้เลย
เพราะก็เป็นช้างตัวผู้ครับ
อยู่พัทยายังไม่อ้วนขนาดนี้เลย
ครับ ดูรอบๆตัวแล้ว ไม่ผอมเลยนะครับอ้วนอยู่
ยังบ่จบบ่ลบอย่างเดี๋ยว โอ้ คือยังเนี่ย เวลาเกินคำผมมีดอก เวลานอนก็นอนในทราย กับหาด มานอนหายเจ็บจูดูเบิ้ง มานั่งมาดำเน่มเลย เขาก็ได้ขัดตัวเนาะนอนกับทรายขัดตัวเลยนี่
กินดีครับกินทั้งวันเลย จะเป็นช้างกินเรียบร้อยครับกินไปเรื่อยๆกินทั้งวัน
ดูควานไปขยะดู 2-3 รอบแล้ววันนี้ ตัดฟืนอีก ช่วยฝากช่องจีโดคำด้วยนะครับ
ครับ
ฝากด้วยครับ
ช่วยกดติดตามด้วยเด้อคุณแม่
ครับช่วยติดตามด้วยนะครับ
กดไลค์กด Subscribe กด
แชร์กดไลค์
ติดตามด้วยเด้อ
ขอฝากด้วยครับฝากน้องใหม่ด้วยครับ ฝากน้องใหม่ ช่องพลายสีดอคำ คำเดียว <laughs> คำ
สีดอค้ำครับค้ำครับแม่ FC หลายๆคน จะจำชื่อ
สีดอคำได้
ส่วนมากจะเป็นสีดอคำแต่ชื่อจริงๆเขาชื่อสีดอค้ำครับ
เขาบอกขายแล้วไปเลย
แต่ชื่อในทะเบียนมันพลายสีดอคำ เป็นชื่อพลาย
ฝากด้วยเด้อคุณแม่ FC หลายๆท่าน
ฝากด้วยครับกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับ
ครับ
ว่าน้องได้มีที่พักผ่อน <laughs> จะสร้างบ้านให้น้อง น้องอยู่ตรงนี้2 ปีแล้ว
บอกก็ในว่าสามตกงานมา2 ปีกว่าแล้ว
ตกงานมา2 ปีแล้ว
จ้า
สีดอคำได้ติด ตกงานมา2 ปีกว่าแล้วนะครับ
ก่อนเพื่อนเลยก่อนเพื่อนเลย
ครับก่อนเพื่อนเลย คุณตาติงบอกก่อนเพื่อน
ก่อนเพื่อนเลยจากพัทยามาก่อนเพื่อนตั้งแต่โควิดยังไม่เข้าอ่ะ
ครับ ครับ น้องนี่ตกงานมา2 ปีแล้ว
ว่าเจ้าของไม่สบายเลยตกงานกลับบ้าน
คุณพ่อเป็นมะเร็ง
เพราะ เจ้าของช้างจริงๆเนี่ยพ่อเขาเป็นมะเร็ง เลยตกงานแล้วกลับบ้าน เลยตกก่อนเพื่อนก่อนโควิด <laughs> เป็นมะเร็งตาย รอบมีตัวนี้ ที่โพด ปิดด่านนะยาย โอ้ยายปิดด่านเนอะ เออ เดี๋ยวนึงยักมักอันม้วน เขามูเขายังกับม้วนไปให้บุญให้บ้าน ไปสองงานไปเมืองกลับไปบ้านเชียง บางในได้ โควิดแล้วมันเฮ็ดหยังบ่ได้ในสั่นเฮ็ดงานติ เฮ็ดหยังบ่หลาย สูงแห้งเลยนะ สูงแห้งทำสูงแห้งฮะละเอ้า ลอดท้องก็ได้นะครับนี่ ลอดท้องก็ได้นี่
ผู้บ่าวทรงนิ่ง
เป็นอะไรไม่กิน
กินอย่างอร่อยเลย
ว่าครับอยู่กันนะเพียงปุแต่คนอยู่ว่าลาดประเทศกัน เยอะ
พี่ปูคนบ่าแล้ว บ่ากับพี่ปู
ดีตาว่าคนนี่แหละ ตาตั้งแต่อาคำมาอยู่ในตาว่าคนที่หอนโคตรเดียว
นี่นะ
ตะโคกยังว่าคนที่เลยนะ
มันก็เชื่องเนาะ
มันบ่เห็นให้เฮาตี
มันนิ่งมันบ่กระโดดไปคนเลี้ยง
มันน้ำตาล ใจเนาะ ตาก็แม่นคุยเนาะจะได้มันมาอยู่น้ำเฮามันอยากอยู่วะ มันอยู่
ฝากคุณแม่ FC ช่วย กดติดตามด้วยเด้อ เดี๋ยวมีอะไร จะอัปเดตให้ดูวันหลังเด้อครับ สวัสดีครับ